สวัสดีค่ะ ชื่ออิงประดุจดาว สิทธิวงศ์ค่ะ ที่ผ่านมาก็คือมีถ่ายแบบเสื้อผ้านะคะ แล้วก็รีวิวสินค้านะคะใน Instagram ค่ะ เจ ไอ บี ถ้าถามว่ารู้จักมานานหรือยัง ก็คือตั้งแต่เด็กเลย พ่อแม่พาไปซื้อคอมหรือพาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ปกติใช้โน้ตบุ๊กค่ะ ก็โน้ตบุ๊กใช้เล่นเกมซะส่วนใหญ่แหละ คือมีทำงานบ้างในผ่านพวกเอ่อ Excel หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าหลักๆคือเล่นเกม ก็คือ ไอ ที มันจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันตอนนี้มากๆ คืออย่างตัวเองเองก็คือก็ต้องใช้ไม่ว่าเราจะใช้สั่งอาหาร ใช้สั่งของ การติดต่อสื่อสารกับคนรอบตัวก็ใช้ ไอ ที ช่องทางติดตามอิงทางได้ ไอ จี นะคะ แล้วก็ Facebook ไอ จี Inglish ค่ะ I N G L I S แล้วก็ H สี่ตัวค่ะ แล้วก็ Facebook ประดุจดาว สิทธิวงศ์ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมไปดู E-Magazine JIB ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย